คุณผู้ชมมาที่อีกหนึ่งนักแสดงสาวสวยคนนี้ริชชี่อรเณศหลายคนแซวนิดนึงว่าเธอเป็น นางเอกสายธรรมชาติ
ค่ะ
คืออยู่กับธรรมชาติมาทั้งชีวิตตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่เด็กๆก่อนจะเข้าวงการเลยคุณผู้ชมครับเพราะอะไรเพราะว่าเธอเนี่ยอยู่ที่เชียงใหม่ใช่ไหมฮะอยู่ที่ดอยปู่หมื่นฮะอยู่กับธรรมชาติที่นั่นแล้วก็เป็นเจ้าของโฮมสเตย์ชื่อว่าดอยปู่หมื่นลาหูโฮมสเตย์ด้วยและเป็นพรีเซนเตอร์การท่องเที่ยวคนสำคัญที่ดอยปู่หมื่นด้วยนะ
โหคือเรียกว่าวิถีชีวิตทุกอย่างคือซึมซับวิถีชีวิตที่อยู่กับธรรมชาติมาตั้งแต่เด็กอ่ะคุณผู้ชมเอาจริงๆนะถ้าเกิดว่าใครที่รู้เรื่องราวของน้องอ่ะจะรู้เลยว่า
ครับ <laughs> ฮะ
น้องอ่ะอยู่ที่เชียงใหม่แล้วอยู่บนดอยอยู่บนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นวิถีชีวิตของน้องคือเข้าใจธรรมชาติที่มีการพึ่งพาอาศัยกันอยู่ตลอดแบบวิถีชีวิตที่เรียบง่ายทำให้การมารับบทปาริชาติเนี่ยคุณผู้ชมซึ่งในบทเนี่ยเขาเป็นครูสาวชาวเมืองแต่ต้องขึ้นไปใช้ชีวิตแล้วไปสอนเด็กๆอยู่บนดอยในละครพระจันทร์แดงเนี่ยบอกรู้สึกเลยว่าเข้าทางมากเพราะว่าคุ้นชินกับความสวยงามของธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติจนรู้สึกว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยหันมาใส่ใจแล้วก็ร่วมกันอนุรักษ์ความสวยงามแบบนี้เอาไว้ค่ะ
อืม อืม
รู้สึกว่าเหมือนเราเคยเห็นบนดอยแล้วเราเหมือนเรามีความรู้สึกที่เราพยายามอนุรักษ์บนดอยเราไว้อยู่แล้วพอเรื่องนี้หนูรู้สึกว่าทุกอย่างในเรื่องก็เหมือนช่วยให้ทุกคนรู้สึกว่ามีใจที่อยากจะแบบไม่ใช่แค่เสือพญาที่จะมาแบบปกป้องป่าแต่ทุกคนควรจะช่วยกันด้วยหนูคิดว่าเราควรอนุรักษ์ทุกอย่างไว้เพราะมันคือต้นน้ำและเป็นธรรมชาติถ้าตรงนั้นถูกทำลายข้างล่างหรือว่าแบบระบบนิเวศทั้งหมดที่เหลือก็จะพังไปด้วย
ธรรมช ครับ อืม ครับ ฮะ ครับ
และสิ่งที่เกิดขึ้นก็น่าจะเห็นแบบจากปัจจุบันแล้วไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติต่างๆภัยธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะหนูก็คิดว่ามันเริ่มต้นจากจุดนี้นะคะที่บางทีเราอาจจะแบบเหมือนมีความแบบอยากได้เพราะประโยชน์ส่วนตัวอะไรเงี้ยก็คิดว่าอยากให้เรามองถึงแบบมันคือโลกทั้งโลกเลยมันแบบเป็นทุกอย่างอยากให้ทุกคนช่วยแบบ
ครับ ฮะ ครับ ครับ
อนุรักษ์และรักษาไว้ค่ะ
ว้าวผมชอบวิธีคิดของเธอมากเลยพี่เดีย
ค่ะ
สมกับเป็นพรีเซนเตอร์ของการท่องเที่ยวดอยปู่หมื่นจริงๆคืออย่างนี้คุณผู้ชมละครเรื่องพระจันทร์แดงจะได้ดูกันแล้วนะสัปดาห์หน้าความสนุกและความน่าดึงดูดใจของเราก็คืออะไรหนึ่งเลยความเข้มข้นของการดำเนินเรื่องนี้มาอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
แต่คุณจะเริ่มรู้สึกรักธรรมชาติขึ้นด้วยจริงๆเราจะได้เห็น
อืม
feeling ของการใช้ชีวิตของชนเผ่าพื้นเมืองเช่นชาวบ้านดอกแดงอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งคำสาปที่เข้ามาแต่คุณผู้ชมรู้ไหมว่าในเรื่องเนี่ยจะมีความรักที่เป็นพลังอันบริสุทธิ์และยิ่งใหญ่มาก
ค่ะ อืม
เอาชนะได้ทุกอย่างแม้กระทั่งคำสาปที่ว่านี้
ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมจำชื่อเรื่องนี้ไว้พระจันทร์แดงนะฮะจะออกอากาศตอนที่1ตอนแรก1พฤศจิกายนนี้แล้วช่องวัน31วันจันทร์และวันอังคาร 20:00 นนะฮะโอ้แค่ดูบรรยากาศแล้วเป็นไงฮะ
โอ้ยมัน
พี่โตโน่ยิ้มกลุ่มเลยนะฮะ
สวยงามมากเหมือนกับแบบเนี่ยช่วงที่โควิดที่ผ่านมาหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้ไปท่องเที่ยวที่ไหนดูเรื่องนี้เหมือนกับว่าคุณได้ไปเที่ยวเลยนะเพราะมันจะเห็นภาพบรรยากาศภาพป่าภาพเขาที่มันแบบโหสวยมากจริงๆเพราะฉะนั้นรอติดตามภาพก็สวยเนื้อเรื่องก็เข้มข้นนะคะวันจันทร์แล้วใช่ไหม
เออ โอ้จริงๆ วันจันทร์แล้วตอนแรก
20:20 น.พระจันทร์แดงนะคะ
ถูกต้องย้ำว่าต้องดูสดด้วยนะ
ถูกต้องค่ะ